ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาจำนวน3ใบนะคะ มาพยากรณ์ดวงให้กับ ชาวราศีมังกรค่ะ นะดูซิว่าดวงช่วงนี้เป็นอย่างไร อาจารย์เลือกไพ่ออกมาครบแล้วนะคะ ได้พระอสุรินราหู โอ้โหตัวท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีเซนส์และลางสังหรณ์นะคะคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดมักเป็นอย่างนั้นและท่านผู้ชมเองเป็นผู้ที่มีความสนจิตสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีสนจิตสนใจในเรื่องของออนไลน์ เป็นผู้ที่ชอบศึกษาค้นคว้าหาความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอแม้แต่ในด้านของภาษาต่างๆนะคะเช่นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษารัสเซียเป็นต้นนะคะท่านผู้ชม และตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความโชคดีมักได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ โค้ชครูครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่เห็นไพ่ไหมคะสวยงามมากๆหากชาวราศีมังกรชาวธาตุดินเนี่ยมีโอกาสดีๆนำตัวเองเนี่ยไปวัดแขกที่สีลมนะคะ ไปกราบนมัสการองค์เทพฮินดูเช่นไปกราบสักการะบูชาองค์พ่อศิวะองค์แม่พระอุมา เป็นต้นนะคะและอย่าลืมกราบสักการะองค์พระพิฆเนศผู้ซึ่งเป็นเลขาหน้าห้องซะก่อนนะคะท่านผู้ชม ความโชคดีของชาวราศีมังกร องค์ท้าวเวสสุวรรณก็มาอวยพรนะคะว่าตัวท่านผู้ชมเองเป็นผู้ที่มีโอกาสได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี คิดเงินล้านได้เงินล้านคิดเงินหลายๆล้านได้หลายๆล้านตัวท่านผู้ชมเองเป็นผู้ที่มีโอกาสถูกหวยรวยโปถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่นะคะดังนั้นชาวราศีมังกรชาวธาตุดินเปิดใจน้อมรับคำอวยพรดีๆคำอวยพรเลิศๆจากไพ่พรหมญาณชุดนี้ได้เลยนะคะ ลำดับต่อมานะคะอาจารย์เบยิปซีคลายใจจะใช้ไพ่ชุดไรเดอร์เวทค่ะมาดูซิว่าไพ่ชุดไรเดอร์เวทเนี่ยเขาจะให้เลขมงคลให้เลขรวย อะไรกับชาวราศีมังกรชาวธาตุดินค่ะโอ้โหหมายเลข7ค่ะท่านผู้ชมลำดับต่อมา21ค่ะและลำดับต่อมา11ค่ะขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ